สำหรับการจดสิทธิเก็บกินนะคะสำหรับคลิปนี้บอกแค่ว่าการจดนี่ไปจดอยู่หม่องใดกับเอกสารอีหยังเด้อแต่จริงๆแล้วสิทธิเก็บกินน่ะสามารถจดได้ สามสี่ ประเภทด้วยกันบ่ว่าสิเป็นสิทธิเก็บกินทั้งหมดสิทธิเก็บกินบางส่วนอืมมาปอดสิทธิเก็บกินเป็นแนวใดเอ่อครองสิทธิเก็บกินเป็นแนวใดเลิกสิทธิเก็บกินเป็นแนวใดอันนี้เดี๋ยวสิเอาไปบอกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ไปจดที่ไหนไปจดที่สำนักงานที่ดินนั้นๆนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้สมมุติว่าจะจดในโฉนดใบไหนให้นำโฉนดใบนั้นไปตัวจริงไปนะคะ สมมุติว่าไอ้เอ่อพี่มีนาจะให้หนูจะจดให้หนู พี่มีนากับหนูจูงแขนจูงมือกันไปที่ที่สำนักงานที่ดิน พร้อมกับโฉนดใบจริง พร้อมกับบัตรประชาชนหนูบัตรประชาชนพี่ มีใบเปลี่ยนชื่ออยู่บ่เอาไปนำอ่ามีทะเบียนสมรสอยู่บ่เอาไปนำมีผัวมีเมียอยู่บ่เอาไปนำนะคะเออประมาณนั้นแล้วก็จูงมือกันไปที่สำนักงานที่ดินนั้นๆนะคะ ไปตรวจเอกสารก่อนช่องช่องขอคิวนะนะช่องแรกนะเขาไปตรวจเอกสารก่อนว่าเอกสารครบถ้วนหรือไม่ แล้วก็จับบัตรคิวเข้าไปนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำเรื่องจดให้ จดจักปีจดตลอดชีพบ่จดตลอดอายุขัยบ่หรือจดสามสิบปีสี่สิบปี หรือจะจดตลอดอายุขัยจะก็บอกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบถามนะคะ แล้วก็มันพอหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการก็จะมีด้านหลังโฉนดระบุว่าอ่าทิวากรเนี่ยเข้าไปแล้วนะอ่าจดติอ่าให้ได้สิทธิเก็บกินในกี่ปีกี่ชาติก็ว่ากันไปนะคะ ประมาณนี้นะคะทำที่สำนักงานที่ดินพื้นที่นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นประโยชน์กูใช้ให้เขาด้วยลูกพี่ค่ะ